มาต่อกันที่ทางตำรวจภูธรภาค 5 กันบ้างนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็ได้มีการจัดพิธีปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อที่จะคุมเข้มในช่วงวันหยุดปีใหม่แบบนี้นะครับดูแลความเรียบร้อยลดอุบัติเหตุสกัดยาเสพติดแล้วก็สกัดสิ่งผิดกฎหมายด้วยซึ่งการปล่อยแถวในครั้งนี้นะครับก็มีท่านพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เป็นประธานในครั้งนี้นะครับซึ่งก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า660 นายมีรถยนต์ 62 คันแล้วก็รถจักรยานยนต์อีก 60 คันครับ พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เป็นประธานพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 นี้ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีกำลังพลมาร่วมพิธีประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งหมด 660 นายและก็ยังมีรถยนต์ 62 คันรถจักรยานยนต์อีก 60 คันด้วยนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในระหว่างพิธีปล่อยแถวในครั้งนี้ครับ โดยท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้กล่าวนะครับว่าขอให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจและอบอุ่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสำหรับโครงการปากบ้าน 4.0 การควบคุมหรือการอำนวยการจราจรให้มีความสะดวกรวดเร็วและลดอุบัติเหตุการจราจรทางบกลดอาการบาดเจ็บและก็เสียชีวิตให้ได้ในทุกจังหวัดด้วยนะครับนอกจากนี้การบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิดโดยเฉพาะคนที่ขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดนั่นก็คือเมาแล้วขับอันนี้ก็สำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตขึ้นในแต่ละปีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุจากการจราจรทางบกไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุรายใหญ่หรือรายเล็กในกรณีที่มีผู้เสียชีวิตมีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือมีทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมากเป็นกฎเหล็กที่พนักงานสอบสวนจะต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ทุกรายโดยไม่มีการยกเว้นด้วยคือทุกคนที่ผ่านด่านตรวจก็จะต้องเป่านะฮะเพื่อที่จะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนั่นเองครับ
ค่ะ อืม
และก็ขอให้พี่น้องประชาชนศึกษาเส้นทางสภาพการจราจรสถานที่ท่องเที่ยวหลายเส้นทางที่มีความคดเคี้ยวก็ต้องใช้ความระมัดระวังสังเกตและปฏิบัติตามป้ายสัญญาณเตือน ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ และก็มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นแม่กำปอง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการบูรณาการร่วมกับชุมชน มีการจัดการจราจรและจัดที่จอดรถ ตลอดจนป้ายเตือน ติดตามจุดอันตรายต่างๆ และก็สามารถสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางได้ที่กลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุร่วมกับการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนั่นเองครับ พาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันครับ
จังหวัดเชียงใหม่ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ผู้บังคับการจังหวัดเชียงใหม่ นายอำเภอเมืองเชียงใหม่ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ผู้แทนนายกองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ผู้แทนกองบิน 41 ผู้แทนหน่วยงานและเพื่อนข้าราชการทหารตำรวจฝ่ายปกครอง ภาคีเครือข่าย และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ วันนี้กับผม พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธี การปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย และกำชับการปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน ในห้วงวันหยุดยาวปีใหม่พุทธศักราช 2566 ของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันนี้ ตามนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ได้กำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการกำลังร่วมกันในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน การอำนวยความสะดวก ในการเดินทางและสัญจรไปมาของประชาชน การป้องกันและลดอุบัติภัยบนท้องถนน ภายใต้ชื่อที่ว่า ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ โดยให้มีการเข้มงวด ในการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ ผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บ รวมทั้งการเข้มงวดในมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในห้วงวันหยุดยาวปีใหม่ 2566 นี้ ซึ่งการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง และภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน ที่จะต้องร่วมมือกันปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอย่างเต็มกำลังและความสามารถ เพื่อให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว สามารถเดินทางสัญจรได้อย่างสะดวกปลอดภัย มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนเกิดความปลอดภัยในการสัญจรไปมาให้มากที่สุด และเนื่องในเทศกาลวันปีใหม่พุทธศักราช 2566 นี้ ท่านพลเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ฝากความปรารถนาดี โดยมอบของขวัญ 9 อย่างให้แก่พี่น้องประชาชนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และได้ส่งความสุขให้แก่พี่น้องประชาชน รวมทั้งข้าราชการตำรวจ เจ้าหน้าที่ทุกนาย โดยขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระบรมธาตุดอยสุเทพ ครูบาศรีวิชัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดช่วยคุ้มครองและดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่มีความสุขความเจริญ ปราศจากอันตรายภยันตรายทั้งมวล และสามารถดำเนินการต่างๆ สมความมุ่งหมายของทางราชการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอปล่อยแถวการระดมกวาดล้างอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย และการสะดวกการจราจร ตลอดจนมาตรการเพื่อลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว ในเทศกาลปีใหม่ 2566 ของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ และตำรวจภูธรภาค 5 ณ บัดนี้